ค่ะวันนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมถึงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ร่วมกันนะคะลงพื้นที่ตรวจอุโมงค์ยักษ์นะคะที่พระราม 9ด้วยนะคะทางด้านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยันนะคะว่ากรุงเทพมหานครนั้นมีความเข้าใจร่วมกันกับสปภ.ในแนวทางการระบายน้ำมากขึ้นค่ะขณะที่นายกรัฐมนตรียังไม่ใช้แนวทางการระบายน้ำจากถนนวิภาวดีรังสิตไปอุโมงค์ดินแดงตามข้อเสนอของนักวิชาการค่ะ นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมลงพื้นที่ตรวจอุโมงค์ยักษ์พระราม 9 สถานีสูบน้ำพระโขนงเพื่อหารือและวางแนวทางการเร่งระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา โดยสถานีสูบน้ำอุโมงค์พระโขนงจะสูบน้ำจากคลองลาดพร้าวคลองแสนแสบและคลองประเวศลงคลองพระโขนงก่อนจะผันน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยาโดยมีประสิทธิภาพในการระบายน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา 210 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะซึ่งจะรับน้ำจากคลองต่างๆผ่านอุโมงค์ยักษ์ผ่านสถานีสูบน้ำแล้วสูบออกแม่น้ำเจ้าพระยา หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์กล่าวยืนยันกับนายกรัฐมนตรีค่ะว่ากทม.ได้เปิดประตูระบายน้ำอย่างเต็มที่และให้เจ้าหน้าที่เปิดเครื่องสูบน้ำเต็มกำลังความสามารถมาโดยตลอดเพื่อเร่งระบายน้ำขณะที่สถานีสูบน้ำของกทม.วันนี้ระบายน้ำได้ 155 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะที่นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงข้อเสนอของนักวิชาการที่ให้ใช้ถนนวิภาวดีรังสิตระบายน้ำลงอุโมงค์ดินแดงค่ะโดยระบุค่ะว่าจะต้องมีการหารือเรื่องนี้กับทางสำนักการระบายน้ำของกทม.ก่อนโดยขณะนี้เห็นว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้ถนนวิภาวดีเป็นเส้นทางระบายน้ำเนื่องจากยังสามารถรับสถานการณ์น้ำได้ค่ะ
ก็คงต้องคุยกับทางด้านของ สำนักระบายน้ำของกรุงเทพมหานครด้วยค่ะเพราะว่าระบบต่างๆนั้นจะต้องหารือร่วมกับทางกรุงเทพมหานครค่ะก็ขอรับไว้ค่ะจะได้เอาแนวนี้เป็นแนวหนึ่งในการที่นำไปหารือกับทางกรุงเทพมหานครค่ะ
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงแนวทางการใช้ถนนวิภาวดีเป็นเส้นทางระบายน้ำนั้นควรจะเป็นแนวทางสุดท้ายนะคะโดยกรุงเทพมหานครเสนอให้มีการระบายน้ำตามระบบก่อนและยืนยันว่าหลังมีการลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกันของสปภ.กับกรุงเทพมหานครทั้งสองฝ่ายได้เข้าใจปัญหาในการระบายน้ำมากขึ้น ขณะที่นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ค่ะว่าจะมีการพิจารณาประกาศให้สินค้าบางประเภทเป็นสินค้าควบคุมโดยเฉพาะน้ำดื่มและยอมรับค่ะว่ารัฐบาลไม่สามารถประกาศให้เป็นวันหยุดราชการได้เนื่องจากต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานจึงขอความร่วมมือภาคเอกชนบางส่วนประกาศหยุดงานเพื่อลดการจราจรในภาวะวิกฤตน้ำท่วมค่ะ